สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ก็จะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพส่งมาแบบด่วนๆแต่ซ่าแน่แต่ก็ดีก็บ่มาเนาะพี่น้องเนาะของเซียนกรุงเทพ ส่งมาแล้วแบบด่วนๆเลยพี่น้อง งวดที่แล้วของเพิ่นเขาเป็นตัวกลับพี่น้องก็เป็นตัวเน้นพร้อม เลขหลายคู่ก็จริงแต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้พี่น้อง เพิ่นก็เน้นให้ ห้าศูนย์หกเอ้ยศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็หลักหนึ่งก็คือหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเข้าตัวกลับแล้วก็เป็นตัวเน้นของเพิ่นพร้อมพี่น้อง เข้าตัวกลับก็ถือว่าเขาเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเพิ่นให้ไปกลับ เลขหลายคู่ก็จริงแต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้ เข้าตัวกลับพี่น้องเนี่ย หาหนึ่งหนึ่งหาเนี่ย จะเลขวิ่งบ่เข้า เลขวิ่งบ่เข้าเพิ่นให้เน้นที่ติดศูนย์กับติดหนึ่งเพิ่นเน้นสี่คู่ทุกงวดพี่น้อง ถึงสิเป็นบนเป็นล่างก็อย่าเพิ่นก็เน้นให้สี่คู่สี่หางทั้งบนทั้งล่าง
เอา
แต่ล่างของเพิ่นบ่เข้านี่เพิ่นก็เน้นให้สี่คู่คือกันล่างมันก็เน้นให้สี่คู่ บนเพิ่นก็เน้นให้สี่คู่ เข้าตัวเน้นพี่น้องของเส้นเทียมเอาเฮามาตามกันต่อโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วมาซาดีก็บ่มา
กล้วยกูไว้อยู่ตัวกูเนี่ย
วันที่สิบหก หกหก อันนี้ก็คือ รัฐบาลไทยบ่แม่นลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง
ตัวใดเรา
ก็ไปเบิ่ง
ถูแม่มันไหนเขาไปค้ำตัวไหนอยู่นี่ ใช้มันไปค้ำมันไหนสู่ไหนมันก็สิงามไม่งามบ้าเถอะ อืม
มึงไว้น้ำมันได้อะกูคือลมล่ะ
มึงเอาไว้ล่มแต่เมื่อวานนี่กูเห็นแล้ว
กล้วยลม
เป็นหยังคือบ่ล่ม
อืมสุดพอดีพี่น้องเอ้า
เลิกกับกู
ตามนี่แหละก็คือเซียนกรุงเทพคือเก่าแหละพี่น้องเดี๋ยวแอดก็เขียนให้เบิ่งของเพิ่นมัน คือขยายตัวใหญ่บ่ได้เพิ่น
เดี๋ยวไปใส่มาคนละทางกลับขึ้นไปที่เก่าเด้อ มือมันก็มือรถ มึงเอาขึ้นทะเลมึงเฮ็ดล่มน่ะมึงสิไปย่านอีหยังมันก็ทอเก่ามันนั่นล่ะ
บน
จะฟ้องเรามาเมื่อวานนี่ทำบ่ล่ม
บน วิ่งบน ศูนย์กับหนึ่ง วิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งอดตัวหน่อย
เอาเลยเขากระดาษพ่อมึง ไม่ใช่ไปหน้าบ้านคนละกิ้งน่ะ แต่ว่าไปสอบทีมัน
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า สองหก แต่ก็มีตัวเน้น ส่วนตัวเน้นตัวคัดเน้นของเพิ่นก็มี ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหกอันนี้คือตัวเน้น งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นนะพี่น้องงวดที่แล้วเข้าตัวเน้น นี่แหละตัวเน้นของเพิ่น ที่ในล่าง ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง เจ็ด เจ็ดกับแปดล่างวิ่งเจ็ดกับแปด ส่วนจับคู่ล่างก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ส่วนล่างที่มีหกคู่เนาะพี่น้องส่วนล่างล่างที่มีหกคู่ หกคู่เพิ่นก็มีตัวเน้น หกคู่เพิ่นสิเน้นให้อยู่ที่ เน้นจักคู่เน้นเน้นสี่ เจ็ดศูนย์ตัวเน้น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งอันนี้คือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นล่าง ส่วน บนเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกส่วนตัวเน้นก็ศูนย์ห้า ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งหก อันนี้คือเน้นบนได้พี่น้องอันนี้บน ส่วนล่างก็วิ่งเจ็ดกับแปดจับคู่ก็มี ก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง เพิ่นก็เน้นให้สี่คู่ก็คือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวแอดสิให้เบิ่ง เพราะว่ามันตัวน้อยมันขยายบ่ได้ นี่นี่พี่น้องนี่ ขั้นจิ้มขยายขั้นเฮ็ดขยายไงมันมันบ่บ่ได้ มันตัวน้อย ขั้นจิ้มขยายจึ๊บ อ่ามันที่เป็นตัวนี้มันมันขยายบ่ได้ นี่ถ้าพี่น้องได้ ลายมือของเพิ่น กเซียนกรุงเทพเอาคือบ่ขึ้น นี่ รัฐบาลไทยเซียนกรุงเทพนี่แหละ มันตัวน้อยของเพิ่น บนวิ่ง ศูนย์กับหนึ่ง เอาจออะไรก็บ่เห็นตัวนี้ ส่วนเพิ่นจับคู่บนให้ก็คือ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสี่สองห้าสองหก และ คัดเน้นของเพิ่นก็คือศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งหกอันนี้คือคัดเน้นบนได้พี่น้องล่างก็วิ่งเจ็ดกับแปด จับคู่กับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ศูนย์เอ้ย เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองโอ้ย ไล่ตา แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง คัดเน้นก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่แหละพี่น้องตามนี่แหละ นี่แหละของเส้นกรุงเทพพี่น้องเพิ่นส่งมาให้มันขยายตัวใหญ่บ่บ่ได้ ตัวน้อย พี่น้องที่แคปหน้าจอลายมือ ที่เพิ่นส่งมาให้ก็ได้ เซียนกรุงเทพ นี่สิเอาตัวใหญ่นี่สิก็ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้มักกระจัดขัดกระพานเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยมาก ขอบคุณหลายๆครับผมก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆรวยๆสุผู้สุคนมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งโค้งสุดท้ายแล้ว มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสู้ผู้สุคนก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม